สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเปิดแพ็ค Worldwide นะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ใครบ้างนะของอาทิตย์นี้ แต่ว่าเราจะเปิดแค่สามแพ็คนะครับ เพราะว่าเราเปิดไปแล้วหนึ่งนะครับ อันที่มันเป็นฟรีอะครับผมแอบเปิดไปแล้วหนึ่งแพ็ค ก็เลยจะต้องเปิดแค่สามครับ ไปดูตัวนักเตะกันเลยดีกว่าว่ามีใครบ้างนะ นี่นะครับตัวแรกก็ซาก้านะครับเก้าสิบสี่นะ ให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ แล้วก็มาดูตัวที่เหลือนะ นี่นะครับ ตัวที่ผมเปิดเล่นบรูโน่นะ ไปดูตัวแรกกันเลยดีกว่าครับผม เก้าสิบสี่นะ ซาก้า แล้วก็ตัวต่อไป ก็เป็นของโทโมรินะครับ สเต็ปเก้าสิบสี่เหมือนกัน แล้วก็เดียบี้นะ เก้าสิบสี่เหมือนกันครับผม ตัวที่สี่ก็เมสันเมาส์ ตัวที่ห้าก็โคเรส โคเร โคเรรานะครับ โอโคเรอานะครับ แล้วก็บรูโน่ กอมาเรส นี่ตัวที่เราเปิดได้ไปแล้วนะ ต่อมาก็ครับ ดุมฟรีดนะ ของอินเตอร์มิลาน แล้วก็มาริโอกอนซาเลส แล้วก็ฟากเนอร์นะครับ อาร์ บี แล้วก็ฮักโก้นะครับ ฮัสโก้ แปดสิบเก้า ส่วนตัวสุดท้ายนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ ดุมเป้หรือดุมก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ ขออภัยด้วยนะ ต่อไปเราก็จะไปบอกตัวนักเตะที่เราอยากได้นะครับ ตัวแรกมีเดียบี้ สองเมเมสันเมาส์ แล้วก็ตัวสุดท้ายใครก็ได้นะ ไม่ได้ซีเรียสครับผม เป็นใครก็ได้ครับ มาครับ เราจะไปเปิดตัวแรกกันเลยนะ ของแพ็คนี้ มาดูกันว่าเราจะได้ใครนะครับ ทำใจ แล้วก็ไปเลย มาครับใครเอ่ย ใครเอ่ย ลีกอะไรนะครับ ตัวแรกเราต้องดูก่อน ลีกอะไรอ่ะ ลีกฮอลแลนด์เหรอ โอ้โห สามดาว โอ้โห ตัวแรกก็เซอร์ไพรส์เลยนะครับ สามดาว สุดยอดจริงๆครับ สุดๆไปเลยนะ โอ้โห ฮัสโก้ แปดสิบเก้า นะครับ อืม อยากตบมือให้ ปรบมือให้นะครับ พูดผิด โอ้โห ตัวแรกก็สุดๆไปเลยนะ บันเทิงนะครับ ตั้งแต่ตัวแรกเลย ไปดูตัวที่สองนะครับ ทำใจก่อนครับ เรื่องปกติเราต้องทำใจก่อนเปิดอยู่แล้ว แล้วก็ไปเลย มาดูกันครับว่าจะเป็นลีกอะไรนะ ลีกอะไรเอ่ยลีกอะไร ลีกอะไรนะ ลีกอิตาลีมีตัวเดียวเปล่าห้าดาวโอ้โหน่าจะโทโมรินะครับห้าดาวด้วยลีกอิตาลีเรียบร้อยครับโทโมริก็ถือว่าโอเคครับตัวนี้ไม่ได้แย่ ถือว่าดีแล้วครับตัวที่สองของแพ็คด้วย เป็นเซนเตอร์นะ วิ่งเร็วอยู่นะครับตัวนี้ เก้าสิบสี่นะครับนี่นะ ก็เหลือเพียงตัวเดียวแล้วครับของแพ็ค จะทำยังไงก็ต้องทำใจอย่างเดียวนั่นแหละครับผม มา ทำใจ แล้วก็ไปเลย โอ้โหจะได้ใครนะครับ ใครเอ่ยตัวสุดท้ายลีกอะไร ลีกอะไรไม่มีลีกหรือเปล่าเดียเบียไม่มีลีก ลีกอะไร โอ้โห สี่ดาว โอ้โหใครวะ โอ้โหลีกไอ้บราซิลแน่นอนเลยอะ ไอ้ฟากเนอร์นั่นแน่นอนหรือเปล่า เรียบร้อยครับผมโอ้โหฟากเนอร์เก้าสิบ โอ้โหเป็นแพ็คที่เกลือมากนะครับรอบนี้เปิดแพ็คนี้เกลือมาก ได้ใครไม่รู้ทองยิ่งหายากอยู่ถ้าไม่เติมอ่ะ โอ้โห ต่อไปไปดูตัวที่เปิดได้ดีกว่าครับรวมทั้งตัวที่ผมเปิดเล่นด้วยนะ นี่นะครับตัวแรกบรูโน่ นี่นะครับบรูโน่โกมาเรสนะสตาร์เก้าสิบสามนะครับผม โอ้โห ดี เอ็ม เอฟ นะ ตัวที่สองก็ฮัสโก แอล บี แปดสิบเก้านะครับอย่ากดรีลีสทิ้งเลยอ่ะแล้วก็โทโมริอันนี้ก็โอเคครับผม ตัวสุดท้ายก็ฟาร์เนอร์อย่ากดรีลีสทิ้งเหมือนกัน โอ้โหท้อ ครับผมการเปิดแพ็ควันนี้ก็จบแล้วนะครับแล้วก็ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ